สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ กับคลิปดูดวงทั่วไปประจำเดือนมิถุนายนนะคะ คลิปนี้เป็นคลิปของชาวลัคนาราศีกรกฎหรือผู้ที่เกิด 15 กรกฎาคมถึง 16 สิงหาคมนะคะ เราจะมาดูกันซิว่าเดือนนี้ กรกฎจะเป็นยังไงกันบ้างนะจ๊ะนะจ๊ะนะจ๊ะเรื่องงานเรื่องเงินตอนนี้ก็สำคัญนะจ๊ะ ชีวิตเดินด้วยเงินจ้ะ มาดู อะไรเนี่ย The Wheel of Fortune ค่ะ มีเกณฑ์ที่จะมีโชคมีลาภเหมือนกันนะ กรกฎ The Sun การงานก็ดีค่ะ การงานของชาวลัคนากรกฎมีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้นนะคะ ช่วงนี้การงานก็จะค่อยๆดีขึ้นตามลำดับนะคะ แล้วก็ ใครบางคนที่มี คู่ความคู่คดีอะไรแบบนี้มีเกณฑ์นะคะ จะต้องไปเกี่ยวข้องเกี่ยวกับ ข้อกฎหมายอะไรแบบนั้นในบางผู้บางคน ส่วนเรื่องความรักให้ระมัดระวังเรื่องที่ไม่คาดฝันเกิดขึ้นนะคะ อาจจะมีเรื่องที่แบบทำให้เราช็อกทำให้เรา เหวอไปอะไรแบบนี้นะคะ เพราะว่าได้ไพ่ The Tower แล้วก็ The Chariot ถ้าไม่อย่างนั้นก็ให้ระมัดระวังคนรักคู่ครองอาจจะมีอุบัติเหตุเกี่ยวกับเรื่องทางรถราอะไรแบบนี้ หรืออาจจะมีการพูดคุยกันแล้วเกิดปัญหาเกิดขึ้นอะไรแบบนี้ในชาวลัคนาราศีกรกฎนะคะ บางคนอาจจะมีเกณฑ์คนที่แต่งงานแล้วอาจจะมีเกณฑ์ไปจดทะเบียนหย่าเหมือนอย่าง บางคลิปที่เคยดูแล้วมันจะมีการ ข้อตกลงเกี่ยวกับข้อกฎหมายอะแต่อันนี้มันเป็น Tower กับ Justice คู่กันก็อาจจะเป็น แยกทางกันหรือเปล่าไม่แน่ใจถ้าอะไรอย่างนั้นก็ขอแสดงความเสียใจมาณที่นี้นะจ๊ะก็คิดดูให้ดีแล้วกัน อ่ะทีนี้เรื่องการงานการงานการเงินของชาวกรกฎในเดือนนี้ค่อนข้างจะดีดีถึงดีมากเป็นพิเศษแล้วก็ชาวกรกฎในเดือนมิถุนายนเนี่ยมีเกณฑ์จะถูกหวยรวยโชคนะจ๊ะ ค่อนข้างโอเคเลยแล้วก็ ในช่วงนี้จะทำงานทำอะไรก็จะอาจจะมีใครที่ทำงานแล้วมีหัวหน้าก็อาจจะมีการหัวหน้าบ่นเยอะนิดนึงแต่ถือว่าก็เขาบ่นไปติเพื่อก่อ ถือว่าไม่ได้ร้ายแรงอะไรขนาดนั้นนะคะทีนี้เกี่ยวกับเรื่องรถราของกรกฎก็ให้ระมัดระวังไปไหนมาไหนเดินทางก็ให้ระมัดระวังนะคะมีเกณฑ์ที่จะเกิดอุบัติเหตุอะไรแบบนี้ขึ้นมาได้นะคะแล้วก็ให้ระมัดระวังเกี่ยวกับเรื่องสุขภาพช่องอกช่วงหลังอะไรแบบนี้อาจจะมีอาการปวดหลังอะไรแบบนี้นะคะอาจจะมีการปวดท้องปวดอะไรแบบนี้ก็ให้ระมัดระวังนะคะไม่มีอะไรจะต้อง clarify เลยกรกฎค่อนข้างโอเค เป็นกังวลแค่เรื่องคู่ครองอ่อนแล้วก็ใครที่มีคุณแม่นะคะคุณพ่อคุณแม่ยังอยู่ก็ให้ระมัดระวังเกี่ยวกับเรื่องสุขภาพ เกี่ยวกับเรื่องการเดินเหินระมัดระวังอุบัติเหตุสำหรับผู้สูงอายุภายในบ้านด้วยนะคะทีนี้ขอดูคำแนะนำจากพี่น้ำแดงหน่อยซิว่าจะแนะนำคนกรกฎว่าอะไร เดือนนี้ก็ให้ดูแลตัวเองดูแลสุขภาพดูแลคนในบ้านให้ดีนะคะสิ่งใดที่มันเกิดที่มันเป็นเนี่ย ที่มันแย่มาก่อนหน้านี้มันจะค่อยๆดีขึ้นจะค่อยๆฟื้นฟูขึ้นนะคะอย่างที่แจ้งไปแล้วมันจะค่อยๆดีขึ้นแต่ตรงเนี้ยเราเองก็ต้องมีความอดทนด้วยในระดับหนึ่งแล้วก็มีสติให้มากใครที่จะลงทุนใหม่ๆอะไรแบบเนี้ยให้พยายามหาข้อมูลให้ดีก่อนนะคะแล้วก็การลงทุนเนี่ยอย่าเพิ่งลงทุนเป็นจำนวนเงินก้อนโตนะคะให้พินิจพิจารณาก่อนเดี๋ยวมันจะมีทางเลือกออกมาเข้ามาให้เราได้เลือกอีกหลายๆทางเพราะฉะนั้นใจเย็นๆก่อนอย่าเพิ่งลงเงินก้อนใหญ่อะไรแบบนั้นไปนะจ๊ะส่วนการเงินก็มีเกณฑ์ที่จะได้มาจากน้ำพักน้ำแรงของเรานี่แหละก็อาจจะได้เป็นกอบเป็นกำบางคนอาจจะได้ ไม่รู้เหมือนกันนะแต่ มันมีเกณฑ์ที่จะได้เงินเป็นกอบเป็นกำจากการงานหรืออะไรที่เราลงทุนลงแรงไปอะไรแบบนั้นนะคะก็ค่อนข้างโอเค ถือว่าอยู่ในทิศทางที่ดีแล้วก็เดือนนี้ก็มัน ตั้งสติในการทำอะไรหลายๆอย่างแต่ว่าก็ให้ระมัดระวังเกี่ยวกับเรื่องข้อกฎหมายเนาะบางคนมีอุบัติเหตุรถลาอะไรเงี้ยอาจจะต้องถึงขั้นขึ้นโรงพักอาจจะเคลียร์กันไม่ได้อะไรแบบเนี้ยก็ให้ตั้งสติอย่าใช้อารมณ์เป็นที่ตั้งนะคะในเดือนมิถุนายนแล้วทุกอย่างจะผ่านไปได้ด้วยดีนะคะก็เป็นคลิปโดยรวมของชาวลัคนาราศีกรกฎในเดือนมิถุนายนนะคะก็ดีแล้วก็ยินดีด้วยแล้วก็ อะไรที่มันต้องใช้เวลาก็อดทนรอนิดนึงเดี๋ยวมันกำลังจะดีขึ้นละอย่างที่แจ้งนะคะเดือนหน้าจะเป็นยังไงค่อยกลับมาดูกันใหม่แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะเดือนนี้ไปแล้วสวัสดีค่ะ